สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ เราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ พามาดูบอนสีชายชลค่ะ เป็นบอนสีที่สวนเรานี่ปลื้มมากเลย เพราะอะไร เพราะว่า เออตอนนี้นนทบุรีนะคะ อากาศเย็นค่ะ ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ แต่บอนสีชายชลเขาไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ดูนะคะ ดูหลอดมา แดงแตกใบสวยเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูหลอดแดงๆนะคะ นี่เห็นไหมคะสองต้นคู่ค่ะ เป็นบอนที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำค่ะ ความสูงก็ประมาณสิบสี่นิ้ว โหสวยมากเลยค่ะ คือบอนสีชายชลเนี่ย อากาศที่เย็นและหนาวทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะใบแดงเลยค่ะ สายพันธุ์อื่นยังมีซบเซาบ้างนะคะ แต่ชายชลเขาเนี่ยสวยตลอดทั้งปีเลยค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกว่ายิ่งหนาวจะยิ่งสวยด้วยซ้ำนะคะ ที่เคยห่วงว่าชายชลเขาจะเจอหนาวแล้วจะ เออไม่สวยไม่งามไม่ใช่เลยนะคะ บ้านเรานี่สวยค่ะ สีสดค่ะ นี่ใบฮับฮาบก็เริ่มมาค่ะ โอ้โห สวยจริง นี่หลอดแดงมาแล้วค่ะ นี่ โอ้ย มีความสุขค่ะ เห็นบอนสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นหนึ่งที่ทำการอบไว้ค่ะ นี่ คุณชายเบบีค่ะ สีสดมาก นี่ก็เบบีค่ะ เบบีหลอดแดงๆก็กำลังมานะคะ สังเกตช่วงนี้หลอดแดงเกือบทุกต้นเลยค่ะ ยกเว้นชายชลเขียวค่ะ เลี้ยงยังไงก็ยังเขียวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนค่ะ นี่ชายชลเขียวปี ไม่มี หลอดแดงอะไรกับเขาเลยนะคะ ตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แล้วผ่าหัวก็แล้วก็ยังจะเป็นเขียวปีอยู่เงี้ยค่ะ รักษาพันธุกรรมก็ดีมาก นี่แล้วดูส้มจี๊ดบ้านเราออกเต็มเลยค่ะ ใช้ เอ่อ ทำน้ำพริกนะคะ ใส่ต้มยำหรือกินแก้เจ็บคอค่ะ คั้นน้ำบีบมะนาว เหมือนเราบีบมะนาวนะคะ แต่เป็นส้มจี๊ดใส่เกลือนิดหน่อยจิบค่ะ ชุ่มคอชื่นใจจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ นี่ โอ้ยสวยจริงๆเลยไม่อยากไปเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย